สวัสดีครับผมซิฟเฟอร์สวิตครับวันนี้มา service ซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับของ MAZUMA นะ เครื่องไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้นะฮะ MAZUMA ตัวนี้ ครับ นะครับ ขนาด ห้าพัน วัตต์นะฮะ ห้าพันห้าร้อย วัตต์ ครับเปิดน้ำ ไม่ทำงานนะฮะที่เราเช็คก็คือตัว ring switch เนี่ย ไม่ทำงานอาจจะเป็นแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวเราดูก่อน ที่เราเช็คนะครับก็คือแม่เหล็กตัวนี้เสียนะฮะเดี๋ยวเราทำการแก้ไข เปลี่ยนแปลงก่อนนะฮะ เราก็ได้แม่เหล็กมาใหม่นะครับเดี๋ยวเราทำการใส่แล้วก็มาทดลองดูโอเคครับตอนนี้เราก็ประกอบแล้วนะเราลองเปิดน้ำนะครับ เราปิดสวิตช์เอาไว้ก่อนนะครับ MAZUMA เวลาแม่เหล็กทำงานนะฮะ ไฟสองตัวนี้จะติดฮีเตอร์จะยังไม่ทำงานเรา on ไว้ก่อนเพราะว่าน้ำยังไม่เต็มหม้อต้มนะครับ เราทำงานแล้วนะครับ กด test ตัดนะฮะ test ตัดนะครับ กด reset ปึ๊บทำงานปกติ นะครับ เดี๋ยวเราปิดน้ำแล้วก็ประกอบฝาก่อนนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับเราลองเปิดน้ำนะฮะ ทั้งหมด เลื่อนเริ่มนะครับฮีเตอร์ทำงานแล้วนะฮะ กด test ตัดนะครับ กด reset ทำงานนะฮะ ปิดน้ำ เปิดน้ำ เปิดน้ำโอเคเป็นเรียบร้อยนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือตัวแม่เหล็กมันเสียนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนแปลงแม่เหล็กนะครับของ MAZUMA รุ่นนี้ นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยแน่นอนในการตรวจเช็คซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นของ MAZUMA นะครับที่เครื่องไม่ทำงาน เนื่องจากสวิตช์แม่เหล็กนะฮะตัวแม่เหล็ก มีปัญหานั่นเองนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนแม่เหล็กใหม่ก็ใช้งานได้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ